สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Enterprise ITPro นะครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ มาคุยกันเอ่อเกี่ยวกับ Nvidia ครับ คือหลายคนอาจจะคุ้นชื่อนี้กับการ์ดจอเกมมิ่งหรือไม่ก็ชิป เอ ไอ แรง ๆ ใน Data Center เนาะแต่รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้ว Nvidia เนี่ยเขากำลังบุกหนักในตลาดเอ่ออุตสาหกรรมยานยนต์ด้วย
ใช่เลยค่ะ เป็นมุมที่น่าสนใจมาก เพราะส่วนใหญ่ข่าวจะเน้นไปทาง เอ ไอ ซะเยอะ แต่ธุรกิจยานยนต์นี่เอ่อถือว่าเติบโตเร็วมากแบบเงียบ ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ ตัวเลขล่าสุดเนี่ยเอ่อไตรมาสแรก รายได้กลุ่มนี้พุ่งไป ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์เลยนะครับ
โห
โตขึ้น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ถ้าเทียบกับปีก่อนหน้า หรือ year over year นะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าดูไตรมาส สี่ ก่อนหน้านั้น ก็คือเกือบเกือบสองเท่าเลย
โอ้โห โตเร็วมากจริง
ครับ รายได้หลักๆ ก็มาจากพวกฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์สำหรับระบบขับขี่อัตโนมัติ
อ๋อค่ะ แล้วทาง ซี เอฟ โอ คุณโคเลตเครสเขาก็ให้เหตุผลเรื่องนี้ไว้เหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าหลักๆ เลยก็มาจากการที่ค่ายรถยนต์ต่างๆ เนี่ย เริ่มใช้ระบบขับขี่อัตโนมัติกันเยอะขึ้น แล้วก็บวกกับความต้องการพวกรถยนต์พลังงานใหม่หรือ เอ็น อี วี ที่ยังแรงอยู่ ก็ช่วยหนุนกันไปค่ะ
เข้าใจเลยครับ งั้นกลยุทธ์สำคัญของเขาคืออะไรครับที่ทำให้โตได้ขนาดนี้ เหมือนกับว่าไม่ได้ขายแค่ชิปอย่างเดียวหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เขาเรียกว่าเป็นโซลูชันครบวงจรเลย หรือ full stack solution ก็คือมีให้ทั้งตัวชิปประมวลผล ซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการ แล้วก็ส่วนอื่น ๆ ที่จำเป็น
อ๋อ เหมือนเป็นแพลตฟอร์มให้ผู้ผลิตรถเอาไปต่อยอดได้เลย
ใช่ค่ะ ชัด ๆ ก็ที่ทำกับ Mercedes-Benz เขาใช้ชิปตัวเก่งเลยชื่อ Drive เอ จี เอ็กซ์ Orin เป็นเหมือนแบบว่าสมองกลของรถเลยนะคะ
สมองกลเลยเหรอครับ
ค่ะ จัดการเรื่องประมวลผลขับขี่อัตโนมัติโดยเฉพาะ แล้วก็ทำงานคู่กับซอฟต์แวร์ Drive โอ เอส เพื่อให้ได้ฟีเจอร์ช่วยขับขี่ล้ำๆ แบบที่เราจะเห็นในรถรุ่นใหม่ๆ อย่าง Mercedes-Benz ซี แอล เอ ตัวใหม่ที่ใกล้จะเปิดตัวนี้ล่ะค่ะ
โอ้โห นี่คือลงลึกไปถึงตัวรถเลย แต่เหมือนจะยังไม่หมดแค่นั้นใช่ไหมครับ เห็นว่า เอ ไอ ของ Nvidia เนี่ยไม่ได้อยู่แค่ในรถ
ใช่แล้วค่ะ อันนี้เป็นอีกมุมที่น่าสนใจมาก คือเขาขยาย เอ ไอ ไปถึงกระบวนการผลิตในโรงงานด้วย
ในโรงงานเลย
ค่ะ ตั้งแต่สายการประกอบ การควบคุมหุ่นยนต์ในโรงงานอัจฉริยะ หรือ Smart Factory นะคะ ซึ่งค่ายใหญ่ ๆ อย่าง จี เอ็ม หรือ Hyundai ก็กำลังแบบว่าศึกษาอยู่เหมือนกันที่จะเอาไปใช้ในโครงการโรงงานอัจฉริยะของเขา
อ๋อครับ แสดงว่ามองไปไกลกว่าแค่ตัวรถ แต่ไปถึงการผลิตด้วย ซึ่งก็ตรงกับที่คุณเจนเซนหวง ซี อี โอ เขาเคยพูดไว้เหมือนกันนะครับ ที่ว่าตลาดยานยนต์กับหุ่นยนต์อัตโนมัติเนี่ย คือโอกาสธุรกิจมูลค่าหลายล้านล้านดอลลาร์
ใช่ค่ะ วิสัยทัศน์เขากว้างมาก
เขาเคยพูดถึงเทสลาด้วย ว่าอยู่ในจุดที่จะได้ประโยชน์เยอะจากการเปลี่ยนแปลงนี้
จริงค่ะ แล้ววิสัยทัศน์นี้ก็มีตัวเลขมายืนยันด้วยนะคะ คือคุณคอลเลตเคิร์ส ซี เอฟ โอ คนเดิมเนี่ยแหละค่ะ ตอนรายงานผลประกอบการ คิว โฟร์ เขาคาดการณ์ไว้เลย ว่ารายได้กลุ่มยานยนต์อย่างเดียว ในปีงบประมาณนี้ อาจจะแตะ ห้าพัน ล้านดอลลาร์ได้เลยนะคะ
โอ้โห ห้าพัน ล้าน
ค่ะ ตัวเลขนี้มันบอกชัดเลยว่าเอ่อธุรกิจยานยนต์เนี่ยไม่ใช่แค่ส่วนเล็กๆแล้ว แต่มันกำลังจะกลายเป็นอีกเสาหลักสำคัญมากๆของ Nvidia เลย ควบคู่ไปกับ Data Center แล้วก็เกม
ชัดเจนเลยครับ สรุปจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี่ ธุรกิจยานยนต์ของ Nvidia ไม่ธรรมดาจริง ๆ กำลังโตเร็วมาก แล้วก็สำคัญขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นแกนหลักอีกอันของบริษัทไปแล้ว ไม่ใช่แค่เรื่องเกม หรือ เอ ไอ Data Center อย่างที่หลายคนคุ้นเคย